พี่กัน <chuckles> จอมพลังบอกว่าอย่าร้อนตัวนะพูดลอยๆใช่คือตอนนี้พี่กันจอมพลังเขาบอกว่าหรือแม้แต่พี่หนุ่มกรรไกรเนี่ยนะคะมาแล้วเหยื่อคอคาร์บอน <laughs> เหยื่อคอคาร์บอนมาเยอะเหลือเกินนะคะ คือพี่กันจอมพลังเนี่ยนะคะแล้วก็คุณหนุ่มกรรไกรเนี่ยนะคะเขาบอกว่าสมมุติว่าใครมีเหยื่อของคอคาร์บอนเนี่ยให้โทรเข้าไปในรายการโหนกระแสใช่ไหมคะเราอาจจะต้องมีสื่อกลางในการช่วยสื่อสารแทนเราแล้วล่ะนะคะ <chuckles> โทรหาพี่กันจอมพลังก่อนตึ๊ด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  เดี๋ยวเราเนี่ยอันนี้พี่กันจอมพารวยก่อนนะคะฮัลโหล ฮัลโหลพี่กันจอมพารวยเจ้าขา <chuckles> สาวจันกั้งกบค่ะ คือเดียนเห็นกระแสคอคาร์บอนเนี่ยนะคะกำลังออกในทีวีค่อนข้างที่จะเยอะพี่ฮอตค่ะพี่ฮอต พี่ฮอตใช่ค่ะพี่ฮอตพี่ฮอตเขาใส่ ชุดสีเขียวๆชุดทหารสีเขียวๆใช่ไหมคะค่ะแล้วก็วันนี้พี่บอสใช่ไหมคะพี่บอสนั้นก็มีรถนำขบวนใช่ไหมคะอ๋อแล้วเขาก็มีอะไรอีกคะเขามีรถนำขบวนด้วย อ๋อเป็นฮุนไดใช่ไหมคะรถนำขบวนฮุนไดเลยวันนั้นเป็นเอาผาดใช่ไหมคะพี่ ค่ะ ดิฉันเจอเหตุการณ์คล้ายๆกัน <laughs> โอ้ยพี่ชัดนี่ค่ะดิฉันเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันเดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟังค่ะ ค่ะปากกามาจดเลยนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ลักษณะคล้ายกันค่ะ อือฮึ ค่ะ คนนั้นคือเอาอัมพาตอ๋อไม่ใช่เอาผาดค่ะไม่ใช่อัมพาตค่ะค่ะ อ๋อของพี่บอสของพี่บอส Hyundai H1 Hyundai H1 เช่ารายชั่วโมงเท่าไหร่ อ๋อถ้าในกรุงเทพมหานคร10ชั่วโมง 2,000 ถ้าเกิน10ชั่วโมงไปคิดชั่วโมงละ300ค่ะ ค่ะ ค่าน้ำมันต่างหากค่ะ ค่า ทางด่วนต่างหากเหรอคะ ค่ะ ถ้าดิฉันเอาผาดเท่าไหร่คะ เอาผาด 3,000 โอ้เอาผาด 3,000 เลยเหรอคะแพงจังอะเฉพาะกรุงเทพมหานครเอาผาด 3,000 ไปต่างจังหวัดได้ไหมคะ ต่างจังหวัดอีกเรทราคาหนึ่ง น้ำตาจะตกเหงื่อไหลมากเลยต่างจังหวัดก็ราคาหนึ่งเอาผาด ดิฉันขอเลื่อนลงมาได้ไหมคะมันมีอะไรที่ถูกกว่านั้นไหมคะ ค่ะ ค่ะอ๋อไอ้บอสเนี่ยมันใช้ Hyundai H1 <coughs> บอสที่เป็นอะไรนะคะ บอสนี่เป็นลูกบุญธรรมของท่านองคมนตรีอ๋อ <chuckles> บอสเป็นบุตรบุญธรรมของท่านองคมนตรีดิฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่งเคยมีพี่ฮอตออกรายการของคุณใช่ไหมคะค่ะพี่ฮอตจ้ะพี่ฮอตเอารถไปรับใช่ไหมคะอ๋อ พี่ฮอตเป็นให้พี่ฮอตเป็นอะไรนะคะ อ๋ออันนั้นก็องคมนตรี ไม่มีมุกใหม่แล้วเหรอคะนอกจากองคมนตรีเนี่ยมีแต่มุก <laughs> องคมนตรี เดี๋ยวก่อนนะคะ พี่ คุณกันจอมพลังเจ้าค่ะต่อสายไม่ติดขอติดต่างก่อนนะคะสวัสดีนะคะคุณกันจอมพลังนะคะขออนุญาตนะคะนะคะ เราต้องโทรไปจริงๆก็ดีนะคะเราอาจจะให้ท่านเช็คให้ก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะมีการเตือนภัยให้กับโลกโซเชียลได้ฟังก็ได้นะคะอาจจะมีการนำ หลักฐานข้อมูลบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะเข้าสู่ระบบนะคะเพื่อที่จะทำให้ทางด้านของคุณกันจอมพลังเนี่ยนะคะหรือทางด้านของคนที่เขาสามารถตรวจเช็คให้เราเป็นตัวกลางในการตรวจเช็คให้เราหน่อยหนึ่งก็ดีนะคะทุกคนคือตอนนี้สีเริ่ม คิดว่า หลายสิ่งหลายอย่างเราต้องมีการปกป้องซึ่งกันและกันปกป้องพี่น้องของกันและกันแล้วก็ปกป้องเหยื่อรายอื่นด้วยนะคะ ทุกคนสีก็คิดว่ามันต้องมีการปกป้องเหยื่อรายอื่นด้วยนะคะดังนั้นหรือว่าเราตอนนี้เราจะรอดูก่อนว่าลักษณะของการตื่นเต้นลักษณะของการร้อนรนนั้นจะออกในลักษณะไหนนะคะ แต่ว่าทีหลังเวลาใครจะเอาอะไรไปคุยกับสาวนะคะ <laughs> คุยกับสาวนะคะต่อไปนี้จะใช้คำว่าท่านองคมนตรีไม่ได้แล้วนะคะ แล้วถ้าสมมติว่านามสกุลต้นฉบับเราไม่ใช่อย่างนั้นล่ะคะคุณณชูคะ ถ้าสมมติว่านามสกุลของต้นฉบับของสีนี่คะของคุณฮอตนามสกุลนะสิงหเสนีเจ้าค่ะ ปัดโทยคุณฮอตเนี่ยนะคะ คุณฮอตเนี่ยเปิดไปเปิดมารายการโหนกระแสนี่ช่วยจำคุณฮอตได้ไหม คุณฮอตนี่ชื่ออะไรนะขอดูคุณฮอตหน่อยสิที่ทำให้สาวเชื่อได้เนี่ย <laughs> เช็คไปเช็คมาบ่ใจจ้าบ่ใจจ้านะคะเดี๋ยวขอเช็คนามสกุลของคุณฮอตหน่อยนะคะไอ้ฮอตโหนกระแสก่อนนะ ไอ้ฮอตโหนกระแสดังนั้นนะถ้าเรามีความจริงเราจะไปกลัวอะไรแต่สำหรับคนที่ไม่มีความจริงมันจะร้อนรนกระวนกระวายนะคะไอ้ฮอตโหนกระแส ไอ้ฮอตโหนกระแสก่อนโหนกระแสเดี๋ยวจะหาประวัติไอ้ฮอตโหนกระแสก่อนพี่ฮอตพี่ฮอตพี่ฮอตโหนกระแสฮอตโหนกระแส <laughs> หลอกใครไม่หลอกเนาะที่มาหลอกคนกันเองเนี่ย นั่นนะ หลอกใครไม่หลอกมาหลอกคนกันเองนะ คนไทยยิ่งปึกกันอยู่ด้วยคนไทยปึกนะเชื่อ <laughs> คนไทยไม่ใช่ปึกหรอกจะไปบ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้คน
<laughs> เอามีคนโทรมาพอดี เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหากระดาษจดก่อนหากระดาษจดก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ทีละคนทีละคน ทีละคน ฮะ40,000โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม มันจะหักภาษีอะไรช่างมันไม่เป็นไรหรอกพี่เหลือ38,000หรือ30,000ก็ได้ ได้ได้ได้ฮะ น้องสาวพี่อีก80,000อ๋อ เพื่อนพี่ รวมเป็นแสนพอดี คนนี้8,500นะ เอ้ามี9,000ด้วยเหรอทำไมเหมือนราคารถตู้จังอะ อะไรนะ ถ้าจะทำทั้งหลังเท่าไหร่ บอกไม่ได้หรอกพี่เพราะว่าต้องซื้อที่เพิ่มด้วย ถ้าจะทำหลังใหม่มันต้องซื้อที่ใหม่เลยนะพี่นะตรงนี้มันเต็มแล้ว วางสาย <laughs> วางสายเฉยเลยหรอกค่ะ คุณอย่าไปไว้ใจใครนะใครนะคนอย่างคุณนะเพราะว่าคนอย่างคุณมันไม่รู้จักตึกตองค่ะ นะแล้วไปงับงับกับเขาอะเมื่อไหร่เขาจะเอาคุณออกมางับบ้างนะสักวันหนึ่งเถอะคุณจะเจอแชทงับงับบ้าง นะ โทรหาก่อนดีกว่า ฮัลโหล พี่งับ ขอแชทบ้างดิ เออ ขอแชทงับงับอันนั้นบ้างสิ งับบ้านโน้นนะงับบ้านโน้นนะ ขอแชทบ้างสิ จะแก้แค้นไง แล้วจะอภัยให้ ได้ ไปงับกันยังไงอ่ะ ขอบ้างสิ สักสองสามหน้าก็ได้ งับกันแบบไหนบ้างอ่ะ ขอบ้างสิ เดี๋ยวแก้ข่าวให้ ได้ ดีไหม ขอแชทงับบ้างสิ นะ เธองับกับเขาอ่ะ เหมือนเธองับกับเราไหม จริงไหม <laughs> ดีไหมดีไหมพี่เต